กลับเข้ามาช่วงนี้ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ได้พูดไปแล้วนะคะว่าเราจะพูดถึงการเรื่องราวของธุรกิจเบเกอรี่แนวใหม่ ต้องบอกว่าทุกวันนี้ค่ะ ร้านเบเกอรี่ในประเทศไทยมีค่อนข้างมากทีเดียว เพราะฉะนั้นก็มีตัวเลือกนะคะมากมายให้กับผู้บริโภคได้เลือกกัน ไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่ที่ขึ้นห้างนะคะ ก็สะดวกแล้วค่ะ กับการที่จะหาซื้อหารับประทานกันนะคะ หรือแม้แต่ร้านเบเกอรี่ที่ตั้งอยู่เดียวๆ เพราะฉะนั้นแล้วจุดเด่นของร้านเบเกอรี่เนี่ยคงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของรสชาติ แล้วก็เรื่องของการตกแต่งหน้าร้านเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก ที่บรรดาผู้บริโภคหรือว่าคนกินเนี่ยอยากจะเข้าไปกินของที่อยู่ในร้านนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าใครเนี่ยที่ต้องการจะประกอบธุรกิจเบเกอรี่ค่ะ แต่ว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเริ่มต้นกันตรงไหนนะคะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสูตรเนี่ยเป็นยังไง เพียงแต่ว่าอยากจะมีร้าน วันนี้มีเทรนด์หนึ่งมาฝากกันนะคะ เป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นในประเทศเบลเยียมนะคะนำเข้ามากันฝากเลยค่ะ คุณคมนพรัตน์เนี่ยพาไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจ การนำเบเกอรี่แนวใหม่นี้นะคะเข้ามาใช้เบเกอรี่แนวใหม่นี้ขอเกริ่นสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างมาฝากคุณผู้ชมด้วย เป็นเบเกอรี่แนวใหม่ที่ว่านี้ก็คือเป็นเบเกอรี่แช่แข็งที่เขานำเข้ามานะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำมาอุ่น แล้วก็ให้กับลูกค้าเนี่ยได้รับประทานเลย แล้วก็นี่เป็นสูตรที่เขาคิดค้นมายาวนานถึง 100 ปีแล้วนะคะ ใช้การทำเนี่ยแบบโบราณกันเลยทีเดียว แล้วก็รสชาติเนี่ยก็จะคงเดิมนะคะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาด้วย ธุรกิจที่ว่านี้นะคะเป็นของบริษัทที่มีชื่อว่าจาโกต้านะคะ เป็นบริษัทนำเข้าอาหารที่มีหลากหลายชนิดแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นลายสินค้าลายใหม่ของเขาก็คือการนำเบเกอรี่แช่แข็งเข้ามาในเมืองไทยนั่นเองนะคะ ตอนนี้กำลังจะเข้ามาแล้วนี่ค่ะนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ เป็นเบเกอรี่แช่แข็ง นี่เพิ่งจะนำออกมาจากช่อง freeze เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำเจ้าเบเกอรี่ตรงนี้แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโดนัทก็ดี หรือว่าจะเป็นเค้กต่างๆ นานานะคะ ก็สามารถนำไปอุ่นในไมโครเวฟแล้วก็รอสักพักหนึ่งก็สามารถรับประทานได้แล้ว นี่เป็นสูตรนะคะที่ส่งตรงมาจากยุโรปเลยนะคะ เดี๋ยวคุณคมนพรัตน์ค่ะ ในช่วงเทรนดี้พารวยพาไปคุยกับเจ้าของเทรนด์ธุรกิจแนวนี้กันค่ะ
ครับ Biz Connect ในวันนี้นะครับจะพามาดูธุรกิจเบเกอรี่นะครับเขาบอกว่านี่เป็นเบเกอรี่แนวใหม่นะครับแต่ว่าจะเป็นแนวใหม่ยังไงนั้น เราจะมาคุยกับคุณอานันต์จากโกต้านะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทจากโกต้าบราเดอร์เทรดดิ้งจำกัดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับคุณอานันต์ครับเขาบอกว่าเป็นธุรกิจเบเกอรี่เป็นเบเกอรี่แนวใหม่ด้วยมันแนวใหม่ยังไงอยากให้อธิบายให้ฟังหน่อยครับ
โอเคครับ คือ คอนเซปต์จริงๆนี้เนี่ยเป็นคอนเซปต์โบราณมากนะฮะ มันเป็น traditional concept อย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยฮะในขนมปัง นะครับ ในขนมปังนี้เนี่ยมันเป็นขนมปังแบบที่สมัย100 ปีที่แล้วเนี่ยเวลาเขาทำขนมปังเนี่ยเขาจะมีแป้งมาแล้วเขาจะต้องโม่แป้งนะฮะในความเนียนของแป้งเหมือนสมัยนี้มันไม่มี know how เหมือนสมัยนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะเอาพวกนั้นเนี่ยไปหมักต้องหมักข้ามคืนใช้ natural yeast ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะฮะขบวนการที่เกิดขึ้นใน100 ปีที่แล้วเนี่ย สิ่งที่โดน duplicate มาในวันนี้เนี่ยก็ไป duplicate concept แบบ100 ปีที่แล้ว นะฮะให้คนเนี่ยได้ริมลองดูในสิ่งที่มันเคยเป็นแบบในอดีต นะครับ แล้วก็คอนเซปต์ก็คือว่ามันก็โดนทำออกมาเป็น frozen นะฮะพร้อมจะใช้เลยก็คือว่าเอาแค่ไปอุ่นแล้วก็สามารถทานได้
คือแช่แข็งมาใช่ไหมครับ
แช่แข็งมาครับ
แล้วตรงนี้มาจากที่ไหนยังไงครับบอกมาจากต่างประเทศใช่ไหมครับ
สินค้าพวกนี้นำเข้าจากเบลเยียมนะครับแล้วก็มีไม่กี่โรงงานในโลกที่สามารถทำแบบนี้ได้ในเวลานี้นะเพราะโน้ตฮาวมันค่อนข้างจะลึก เลยเวลาคนที่จะทานขนมปังพวกนี้เนี่ยจะสัมผัสถึงความแตกต่างจากขนมปังทั่วๆไปที่หาซื้อได้นะฮะ ในคอนเซปต์โบราณนะฮะแต่ว่าในเชิงสมัยใหม่เนี่ยมันได้เติมความโภชนาการใน hygiene ในทุกๆอย่างเนี่ยให้เรียบร้อยหมด นะครับเอาแต่เรื่องดีๆของอดีตมาใช้นะครับแล้วก็ให้ทุกคนสามารถ enjoy ได้
ครับ
ครับผม
แล้วแบบนี้ถ้ามัน freeze มาหรือว่ามัน frozen มาเนี่ยการเก็บรสชาติที่เป็นรสชาติดั้งเดิมของอาหารเนี่ยมันจะเก็บได้ดีแค่ไหนครับ
คือสมัยนี้เทคโนโลยีด้าน freezing อะครับมันไปไกลมากนะฮะ มันเป็นความคิด ในอดีตที่บอกว่าของ frozen อาจจะไม่ดีนะฮะเดี๋ยวผมลองเล่านอกเรื่องให้นิดหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าของสดดีที่สุด จริงครับของสดดีที่สุดแต่ของสดนี่เนี่ย ก็เสียหายมากที่สุด นะฮะเวลาไม่สดจริงหรือว่าใช้เก็บวันถัดไปไม่ได้ก็ต้องทิ้งต้องทำลายนะฮะ frozen concept ก็คือว่ารักษาความสดไว้ทั้งหมด นะครับแล้วก็ยืดอายุสินค้านั้นให้ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้หมายความยืดอายุสินค้ามาใส่ preservative อะไรพวกนี้ไม่มีนะครับการ frozen จริงๆไม่จำเป็นต้องมี preservative นะครับแล้วก็ทำให้อย่างเช่นสมมติว่าลูกค้า อย่างเช่นในกรณีของจากโกต้าเนี่ยลูกค้าเราส่วนใหญ่จะเป็น B2B เป็นกลุ่ม professional ที่มีร้านเบเกอรี่มีบริษัท catering เป็นโรงแรมนะฮะเป็นร้านอาหารที่จำเป็นต้องใช้ของพวกนี้เขาก็จะมาอบพอลูกค้ามาทานปุ๊บเนี่ยลูกค้าไม่สามารถบอกได้มันเป็นของ frozen อยู่แล้วเพราะเนื่องจากว่าเขาจะรู้สึกว่ามันอุ่นร้อนและคุณภาพมันดีจริงๆนะฮะแล้วคอนเซปต์ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะครับก็คือว่า คือในยุโรปเนี่ยคุณยังหา คำว่า artisanal นี้คือคุณมีพวกที่รู้สูตรโบราณเป็นเชฟด้วย แต่เป็น artist ในตัวด้วย และสามารถ duplicate ของพวกนี้ได้ แต่คอนเซปต์พวกนี้พอเรามาเมืองไทยปุ๊บเนี่ยเรามาเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ย คนที่มีความสามารถในการทำแบบนี้ หรือทำขนมปังธรรมดาสไตล์ยุโรปก็มีอยู่จำกัดมาก คอนเซปต์ก็คือว่าจะทำยังไงให้คนไทยได้กินของดีนะฮะเหมือนที่เขาเห็นในหนัง เหมือนที่เวลาดูปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเอออยากจะทานนะ แต่ว่ามันไม่สามารถหาทานได้ วันนี้เนี่ยเราจะทำให้ทุกคนในประเทศไทยนี้ได้ทานของดีๆ นั่นคือคอนเซปต์อะครับ
เห็นบอกว่า freeze ไว้เนี่ยแล้วก็เอามาวางไว้แค่15นาทีนี้ก็ทานได้เลย
คือคอนเซปต์นี้ frozen นี้เนี่ยมันแบ่งเป็น2 step อะครับ อันนึงเราเรียกว่า semi process ก็คือว่าสินค้าประเภทสมมุติว่าถ้าคุณเดินในห้างเนี่ยครัวซองส่วนใหญ่ในห้างเวลานี้คือ frozen หมดนะครับ แล้วก็สินค้าพวกนั้นเนี่ยมันมาโดนขึ้นรูปมาเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วพอไปถึงห้างปุ๊บเขาก็จะมีการอบ แล้วก็จะมีการขาย อย่างนั้นน่ะผมเรียกว่า semi finish กันแล้วกันหรือ semi process นะฮะ fully processed หรือ ready to serve นี่เนี่ยจะเป็นคอนเซปต์ที่ว่าจากแช่แข็ง ละลายแล้วทานได้เลย นะครับ คือขึ้นอยู่กับสินค้า ถ้าขนมปังเราต้องการการที่จะต้องอุ่นขนมปัง มันก็จากแช่แข็งมาแล้วต้องอุ่นมันนิดนึง แต่สินค้าอย่างอื่นเนี่ยที่ไม่จำเป็นต้องอุ่นมันก็สามารถทานได้ทันทีเลย ครับผม
แล้วคุณอนันต์มองเทรนด์เรื่องของตลาดเบเกอรี่ในเมืองไทยยังไงครับถึงคิดที่จะจับธุรกิจตัวนี้แล้วก็มองยังไงว่ามันจะมีความได้รับความนิยมจากคนไทยมากน้อยแค่ไหนครับ
คือมองเป็น2ข้อนะครับ ก็คือว่าอย่างแรกก่อนก็คือว่าเราขายอาหาร สิ่งหนึ่งที่ต้องสำคัญมากคือว่าอาหารนั้นต้องอร่อย นะครับ frozen ไม่ frozen มันไม่ได้สำคัญนะครับสำคัญคือต้องอร่อย คือหลักของ business ตรงนี้เลยนะครับ เลยสินค้าที่เรานำเข้าในเนี่ย มันเป็นแบรนด์ใหญ่ในต่างประเทศ เป็นแบรนด์ที่มัน successful อยู่แล้วในทั่วโลกนะครับ เลยมันไม่มี reason ว่าในเรื่องของ concept มันจะมีปัญหานะครับ อันที่สองก็คือว่า ในเชิงของ คือนอกเหนือจากความอร่อยนี่เนี่ย คือ consistency ของสินค้า เพราะว่าในเมืองไทยเนี่ย เวลาคุณทำเองเนี่ยวันนี้เชฟทำ แล้วก็เขาก็มี consistency ระดับหนึ่งนะฮะพรุ่งนี้เชฟคนนั้นเปลี่ยน ร้านนั้น ก็ไม่สามารถทำของเหมือนเดิมได้ละ ใช่ไหมฮะ คนที่เคยมากินที่ร้านนั้นก็จะบอกว่ามันไม่อร่อยเหมือนเดิมเพราะผู้บริโภคสามารถสัมผัสได้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย นะฮะเราก็ตอบโจทย์ consistency นะครับโจทย์สุดท้ายก็คือเรื่องราคา นะฮะก็คือราคาถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะยอมรับกันได้ นะครับเลยคอนเซปต์ก็คือว่าในเรื่องของ Pricing ก็ดี ในเรื่องของ quality ก็ดี ในเรื่องของการใช้ง่ายก็ดี แต่สิ่งสำคัญที่สุดในเนี้ยที่เรามองก็คือว่าในคอนเซปต์ frozen ที่เราทำในเนี้ยมันเป็นคอนเซปต์ของการต่อยอดให้ลูกค้า อย่างเช่นสมมุติว่าลูกค้าคนหนึ่งเขาเป็นร้านเขาอาจจะมีสูตรเฉพาะของเขาในบางเรื่อง แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างในร้านของเขาต้องเป็นสูตรเฉพาะ ความหมายผมก็คือว่าถ้าทุกอย่างคือสูตรเฉพาะ แล้วคุณรักษาคนที่ทำสูตรเฉพาะให้คุณไม่ได้นี่แล้วคุณจะทำยังไงต่อหลังจากนั้น ใช่ไหมฮะลูกค้าไม่เข้าร้านคุณแล้วคุณจะทำยังไงนะฮะหรือสมมุติว่าร้านคุณเนี่ยขายดีมาก แต่คุณอยากจะขายดียิ่งขึ้นคุณจะทำยังไง คือพวกนี้เนี่ยเป็นตัวเสริมธุรกิจของลูกค้าเรา
ครับ
นะครับ ไม่ได้มานั่งcannibalize หรือว่าไปกินแชร์ของเขาเลยนะฮะก็โดยคอนเซปต์ก็คือเราคิดว่าในเมื่อถ้าคอนเซปต์ลงตัว สุดท้ายอยู่ที่ผู้บริโภคจะตอบสนองยังไงบ้างบางทีเราอาจจะมองว่าสินค้าพวกนี้เนี่ยในเมืองนอกตอบสนองดีมาก แต่ในเมืองไทยผู้บริโภคเมืองไทยก็ต้องเป็นตัว judge อีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงครับ
แล้วบริษัทจากโกต้าเองนี่ก็คือเหมือนกับว่าให้ใครที่สนใจสินค้าของบริษัทเนี่ยก็คือให้มาติดต่อกับทางบริษัทแล้วก็นำไปขายได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อา มีบริษัทจะมีการคำแนะนำหรือว่ามีอะไรยังไงครับในการที่จะนำสินค้าของบริษัทเนี่ยออกสู่ตลาดวงกว้าง
ครับผม ก็ก่อนอื่นคือตอนนี้ก็คือมองหาคนที่มีแนวคิดที่ว่าอยากจะนำเสนออะไรให้ลูกค้า แล้วอยากจะสร้างความแตกต่างในร้านตัวเองนะครับ ไม่อยากจะเหมือนคนอื่น แล้วก็คนที่มองว่ามีความเชื่อในคล้ายๆกับเราว่า quality comes first นะครับ อันที่สองก็คือว่าคนที่ต้องการจะให้ลูกค้า regular customer เนี่ยเข้ามาเยี่ยมร้านบ่อยๆนะครับ ผมคิดว่าพวกนี้จะตอบโจทย์ลูกค้าพวกนี้ ในกลุ่มที่มองว่านี่คือหลักของการทำ business จริง ๆ ว่า 80%ของรายได้คุณเนี่ยจะมาจากลูกค้า 20%ที่มาเยี่ยมคุณเป็นประจำนั้นนะถ้าคุณมองว่าคุณอยากจะรักษา 80%นั้นให้ได้ และคุณอยากจะ grow business ของคุณมากขึ้นนะครับ ผมคิดว่าจากโกต้าตอบโจทย์ทุกอย่างของลูกค้าครับ
เพราะอย่างที่บอกว่าอย่างโดนัทนี่ช็อกโกแลตนี่ก็ช็อกโกแลตแท้จากเบลเยียมครับ
ครับผมช็อกโกแลตแท้เลยครับ เลยถ้าลูกค้าได้ทานปุ๊บเนี่ยคือผมรู้ว่ามีวันนั้นมีฝรั่งคนหนึ่งเขาซื้อสินค้าไปเขาบอกก่อนถึงบ้านเขาเนี่ยลูกเขากินในรถเกือบหมดเลยนะฮะแล้วก็ปกติลูกเขาไม่ค่อยกินโดนัทเท่าไหร่
อา
นะครับ ผมก็มองว่ามันก็เป็น feedback ที่ดีครับ
ครับ ตอนนี้แสดงว่าเป็นเรื่องของคุณภาพของสินค้าด้วยอย่างจะบอกว่าถ้าช็อกโกแลตแท้จากเบลเยียมอย่างมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเบลเยียมนี่เป็นเมืองแห่งช็อกโกแลตมันตรงนี้มันก็ทำให้เกิดความอร่อยมีความอร่อยมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ คือผมว่าของพวกนี้เนี่ยบางทีเราคุยเนี่ยมันไม่เหมือนกับต้องชิมเลยนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากพวกนี้เนี่ยเราก็มีพวกมัฟฟิน
ครับ
นะฮะเป็นมัฟฟินมัฟฟินอร่อยมากครับ
มีมัฟฟินด้วย อืม
อุ่นสักสมมติว่าถ้าคนทานเย็นได้ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าจะสมมติว่าอุ่นอาจจะอุ่นสัก
ครับ
20 วิในไมโครเวฟนะฮะ
ครับ
ทานได้เลยครับ
ครับคือถ้าเป็นพวกกลุ่มขนมปังนี่ต้องอุ่นแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มโดนัทนี่บางทีไม่อาจถ้าทานเย็นได้ก็ไม่ต้องอุ่นก็ใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นต้องอุ่นเลยครับ เพราะอุ่นไม่ได้ฮะไม่งั้นช็อกโกแลตจะละลาย
อ๋อ
ครับส่วนตัวมัฟฟินนี่เนี่ยอุ่นได้ครับ
ครับ
ครับผมเลยขนมปังของเราสมมุติว่าลูกค้าในเนี่ยมีขนมปังแนวนี้เนี่ยนะครับลูกค้าก็ไปทำแซนด์วิชหรือทำอย่างอื่นก็ได้ ซึ่งเราก็มีผลิตภัณฑ์อื่นในจากโกต้าด้วย อย่างเช่นเรามีพวกแฮมจากอิตาลีจากสเปน อย่างเช่นสมมติว่าลูกค้ามองว่าอยากจะทำ Serrano ham Iberico นะครับ หรือว่าจะทำ Parma ham นะฮะหรือจะใช้ prosciutto อย่างอื่น mortadella หรือว่า glazed ham หรืออะไรเงี้ยก็สามารถมาแล้วเราก็มีทีมงานที่จะให้ advice เขาได้นะครับ เลยเราไม่ได้ขายวัตถุดิบแล้วก็ไม่ให้ความรู้ลูกค้า
ครับคุณอนันต์ให้คุณอนันต์ฝากไว้ฝาก โดนัททั้งหมดนี้แล้วก็เบเกอรี่ทั้งหมดนี้ที่ว่าเป็นแนวใหม่เนี่ยอยากให้คุณอนันต์ฝากนิดนึงครับ
คืออย่างนี้ครับผมอยากจะพูดอย่างนี้ดีกว่าครับว่า คนที่ทำธุรกิจนะครับ จะหยุดคิดไม่ได้ครับนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคนี่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ คนที่เป็นเจ้าของกิจการอะไรก็แล้วแต่ นะฮะ ก็ควรจะต้องคิดว่าวันนี้เราทำสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีที่สุดแล้วหรือยังนะครับ มันมีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่หรือเปล่า ถ้าเราเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับ เราก็จะคว้าโอกาสนั้นมาได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญสุดในเนี่ยถ้าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่จงทำในสิ่งที่ดี แล้วก็สิ่งที่เราทำก็ควรจะภูมิใจในสิ่งที่เราทำด้วยครับ
ก็คาดว่าอีกไม่นานคุณผู้ชมเองก็จะได้ชิมโดนัทหรือว่าขนมปังของบริษัทจากโกต้านะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอานันต์มากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณคมนพรัตน์มากเลยนะคะ นี่แหละคุณผู้ชมคะเป็นเทรนด์ธุรกิจแนวใหม่นะคะสำหรับเบเกอรี่แช่แข็งส่งตรงมาจากเบลเยียม แล้วก็ช็อกโกแลตที่ราดหน้าเนี่ยก็ยังเป็นช็อกโกแลตเบลเยียมแท้อีกด้วยนะคะ นอกจากจะสามารถทำได้ง่ายแล้วเนี่ยรสชาติของขนมเหล่านี้ก็ยังคงที่ด้วย นี่จึงเป็นอีกหนึ่งลู่ทางนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองเปิดร้านเบเกอรี่ดูนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนี่ยลองสินค้าธุรกิจนี้ดูก็ได้นะคะ และใครที่อยากจะไปลองชิมสินค้ากันสดๆเลยเนี่ยไปได้นะคะคุณผู้ชมที่เมืองทองธานีค่ะ กับงาน Thailand Coffee and Tea Drinks นะคะ 2013 ที่เมืองทองธานีจัดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ 14 กุมภาพันธ์เรื่อยไปจนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์วันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะ ก็ลองไปชิมกันสดๆได้นะคะที่งานนั้นเลยค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการแล้วแต่ว่ายังเข้ามาชมรายการย้อนหลังได้นะคะ ผ่านทาง Facebook ค่ะ ค้นหาคำว่า Biz Connect Nation นะคะ รวมถึงเข้าไปใน Channel ของ YouTube ได้ ค้นหาคำว่า Nation Biz Connect นะคะ ส่วนวันนี้ดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ